รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะ กับในช่วงเมืองไทยน่ารู้ค่ะ แน่นอนว่าเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว อยากจะให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ กับงานที่จัดขึ้นที่อัมพวานะคะ ข่าวสารอื่นๆ แน่นอนว่าควรจะต้องอัปเดตไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 257 ปี และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จังหวัดสมุทรสงครามและมูลนิธิหนึ่งน้ำใจ จัดงานกวีคีตาอัมพวาเฟส กิจกรรมทางวัฒนธรรม ชูอัตลักษณ์ของดีของเด็ดเมืองอัมพวา สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดใกล้เคียง โดยชวนนักท่องเที่ยวนุ่งโจงห่มสไบแต่งไทย เที่ยวชมงานภายใต้ความปลอดภัยแบบ carbon neutral พร้อมเปิดตลาดย้อนยุคให้นักท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอย กระตุ้นเศรษฐกิจภายในงานอีกด้วย
การจัดงานในวันนี้นั้นเป็นเพียงการสืบทอดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เห็นว่าศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีที่งดงามของประเทศไทยนั้นยังอยู่ยั้งยืนยงทั้งปัจจุบันและอนาคตนะ ซึ่งจะสอดคล้องกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของท่านเลขานุการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะก็อยากจะฝาก สื่อมวลชนแล้วก็ฝากพี่น้องชาวอัมพวาพี่น้องชาวสมุทรสงครามทั้งหลาย ว่า จงภูมิใจในสิ่งที่พวกเรามี
กระทรวงพาณิชย์จัดโครงการจับคู่ธุรกิจสินค้าผลไม้สดแปรรูปและผลิตภัณฑ์เกษตรอื่นๆ เพื่อรองรับมาตรการกีดกันทางการค้า เชิญผู้ส่งออกนำเข้ารายใหญ่จากทั่วโลกกว่า 19 ประเทศ เจรจาจับคู่ซื้อขายสินค้าล่วงหน้าก่อนผลผลิตออกให้ผลไม้ไทยราคาดีทั้งฤดูกาลและสร้างการรับรู้สินค้าเกษตรไทย มีข้อตกลงทางการค้ามากถึง 5 คู่ สร้างมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท พร้อมเตรียมจัดอีก 35 กิจกรรม ดันสินค้าเกษตรไทยราคาดีทั้งฤดูกาลโดยคาดว่าในปี 2567 การส่งออกผลไม้สดและแปรรูปจะมีปริมาณถึง 4.27 ล้านตัน สร้างมูลค่า 312,000 ล้านบาท
วันนี้ก็ดีนะครับ ถ้าไปดูมีทั้งชาวยุโรป ชาวจีน เอเชียด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดทางให้ผลไม้ไทยได้สามารถทำก่อนได้ อันนี้ก็คือนโยบายของเราที่จะลดภาระในการที่จะสร้างโอกาสลดข้อจำกัดต่างๆนะครับ จับ matching เป็นคู่ๆนะครับเซ็นสัญญา MOU 5 คู่นะครับ 5 คู่ ถ้ามันสามารถทำได้อย่างนี้ส่งออกได้อย่างนี้เนี่ยราคาภายในประเทศยังไงมันก็ยังคงรักษาดุลยภาพของราคาได้
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนหรือสวพส จัดงานวันถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนลดการเผาและฝุ่นละออง PM 2.5 แบบบูรณาการและมุ่งเป้าณบ้านแม่วากตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ประยุกต์ใช้องค์ความรู้จากโครงการหลวงและใช้องค์ความรู้จากผลงานวิจัยในการปรับระบบเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างรายได้และยังช่วยลดการเผาในพื้นที่เกษตร
เราเนี่ยทำงานโดยการปรับเอาองค์ความรู้หรือรูปแบบของโครงการหลวงเนี่ยไป พัฒนาแล้วก็ขยายผลเพื่อที่จะช่วยให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงเนี่ยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขาก็จะมีอาชีพดั้งเดิมของเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำไร่หมุนเวียนหรือแม้กระทั่งการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั้งสองอย่างนี้มันก็ก่อให้เกิดสิ่งที่ตามมาทีหลังก็คือเรื่องของการเผาทั้งเผาก่อนแล้วก็เผาหลังการเพาะปลูกนะคะ วิธีการหนึ่งที่สถาบันพยายามที่จะใช้รูปแบบหรือองค์ความรู้ของโครงการหลวงไปช่วยทำให้เกษตรกรเนี่ยได้พยายามปรับวิธีคิดจริงๆแล้วเขามีทางเลือกคือไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะไร่หมุนเวียนหรือไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะข้าวโพดนะคะพอเราทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เกิดผลเริ่มมีผลผลิตที่เกษตรกรเนี่ยสามารถเอาไปขายได้แล้วก็ช่วยให้เขามีรายได้เพิ่มเติมจากรูปแบบอันนี้เนี่ยขยายผลไปยังพื้นที่สูงอื่นๆด้วยแต่ในขณะเดียวกันในพื้นที่บางพื้นที่ที่ยังคงมีปัญหาวิกฤตอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการเผาและนำไปสู่ตัว PM 2.5 อย่างที่หลายท่านทราบดีนะคะเราก็พยายามที่จะทำให้เกิดเป็นพื้นที่ต้นแบบขึ้นอย่างเช่นที่อำเภอแม่แจ่มการจัดงานในวันนี้เนี่ยถือเป็นการเริ่มต้นในการที่จะ kick off หรือจุดประกายที่จะให้แม่แจ่มเนี่ยเป็นเสมือนพื้นที่ต้นแบบในการที่จะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นต่อไปค่ะ
ผลสำเร็จจากพื้นที่ต้นแบบบ้านแม่วากจะขยายผลไปยังชุมชนบนพื้นที่สูงอื่นๆ โดยเฉพาะในพื้นที่เป้าหมายเร่งด่วนภาคเหนือตอนบนตามบริบทเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืน เครื่องดื่มเป๊ปซี่โดยบริษัท Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยจำกัด ชวนเหล่า Gen Z ออกมาเปิดประสบการณ์ความมันรูปแบบใหม่กับกิจกรรม Pepsi Into the New Era Immersive Experience โดย Pepsi Immersive Globe บอกเล่าการเดินทางของแบรนด์ การปรับลุคครั้งใหญ่และการเดบิวต์สู่อนาคต พร้อมปลุกพลังความซ่าแบบ unlimited กับศิลปินมากมาย ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม 2567 ณ ลานสแควร์บีศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เตรียมขนความซ่าครั้งใหญ่ไปทั่วทุกภาคของไทยให้ซ่าหน่อยไหมอีกด้วย
ตลอดเวลา 125 ปีของเป๊ปซี่เนี่ยเราเข้าไปอยู่ในใจของคนนะไม่ว่าจะเป็นใน moment ไหนๆนะเป็น moment เฉลิมฉลองเป็น moment ของการสนุกสนานกันนะครับ การปรับ branding ครั้งนี้เนี่ยต้องการที่จะให้คนกล้าที่จะทำนะครับ ออกมาซ่ากันออกมาสนุกกันให้เต็มที่นะครับ
Thirsty for More นะคะ เราก็อยากที่จะสร้างกิจกรรมนะคะที่เป็นที่จดจำการที่เรามีโลโก้ใหม่ ซึ่งเป็น Iconic Globe นะคะ เราก็เลยทำเป็นโดม Immersive Dome ขึ้นมานะคะ ก็อยากที่จะให้ทุกคน มาชมนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
Justco จัดงาน Future of Work Forum รวบรวมเหล่านักธุรกิจชั้นแนวหน้า รวมถึงผู้นำในแต่ละอุตสาหกรรม ร่วมพูดคุยค้นหาแนวทางการทำงานแบบไฮบริดแห่งอนาคต โดยจัดขึ้นที่สาขา One City Center เป็นครั้งแรก ร่วมนำเสนอข้อมูลเชิงลึกรูปแบบการทำงานแบบไฮบริดที่มีความยืดหยุ่นไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนทุกยุคทุกวัย รวมถึงความสำคัญของการออกแบบพื้นที่ทำงาน สร้างสมดุลระหว่างการพักผ่อนกับการทำงานที่เหมาะสม เพื่อเตรียมรับมือกับบริบทของแรงงานในอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไป
Justco เนี่ยในฐานะของผู้ให้บริการ co-working space ตอนนี้เทรนด์ของการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนไป เราก็เลยอยากที่จะเชิญชวน ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาเนี่ยเข้ามาพูดคุยกัน จริงๆ แล้วทุกๆ สาขาของ Justco เองก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของดีไซน์ การออกแบบพื้นที่นะคะ แตกต่างและตอบโจทย์ของเรื่องของการทำงาน เราต้องการที่จะให้พื้นที่การทำงานของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สร้างความคิดสร้างสรรค์ คนนั่งแล้วรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่relax สำคัญคือเราต้องอยู่ใน location ที่คนทำงานเนี่ยอยากมาแล้วเข้าถึงได้ง่าย
บริษัทไทยบริดจสโตนจำกัดร่วมกับมูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชียพร้อมภาคีเครือข่ายสานต่อโครงการ Bridgestone Road Safety ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ต่อยอดสร้างสรรค์กิจกรรมด้านความปลอดภัยภายในโรงเรียนหนุนพลังเยาวชนรุ่นใหม่มีจิตสำนึกที่ดีและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนพร้อมส่งมอบพื้นที่ความปลอดภัยบนท้องถนนแก่โรงเรียนนาหลวงเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครขานรับนโยบายกรุงเทพมหานคร9ด้าน9ดียกระดับความปลอดภัยทัดเทียมมาตรฐานนานาชาติ
Bridgestone Road Safety Program aiming to foster safety awareness by promoting safety awareness for young generation students and teachers and also community. So we continue to improve this road safety program in this year onwards to be more safer and to create more accessible mobility society for everyone in Thailand. So thank you so much.
The People จับมือแบรนด์ชั้นนำที่ให้ความสำคัญในเรื่องการนอนหลับที่ดี จัดงาน Shall We Sleep 2024 ชวนคุณมาทำคืนนี้ให้ดีที่สุด เพื่อการนอนหลับที่มีคุณภาพดียิ่งขึ้น ได้ผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการนอนโดยเฉพาะ ร่วมเสวนาเรื่องการนอน ถ่ายทอดแนวทางการแก้ไขปัญหาที่จะช่วยให้นอนหลับได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ตอกย้ำการเปิดประสบการณ์การนอนหลับแบบ 360 องศา พร้อมสัมผัสนวัตกรรม ประสบการณ์ด้านสุขภาพ และการนอนที่ดีจากแบรนด์ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำที่เกี่ยวข้อง ผ่านทั้ง 5 ทักษะ รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส
The People ร่วมกับอัญญาเมดิเทคนะครับสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการนอนเพราะเราคิดว่าคุณภาพของการนอนที่ดีก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตในช่วงกลางวันที่ดีด้วย ทั้งเรื่องของการทำงานการศึกษาการเรียนรวมทั้งอื่นๆครับเพราะฉะนั้นเราเลยหันมาให้ความสนใจเรื่องนี้กัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือใช้ชีวิตยามค่ำคืนก็ตาม แล้วนำไปสู่ภาวะที่เป็นโรคซึมเศร้ากันมาก อาจจะมาจากการที่นอนไม่เพียงพอหรือนอนไม่หลับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088-190-8889
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่าเข้าสู่ในช่วงของฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ บางพื้นที่อาจจะมีพายุฤดูร้อนมาด้วยยังไงก็ระวังกันด้วยนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้ว ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ 6 นาฬิกาเป็นต้นไปกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางททบ 5 สวัสดีค่ะ